สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องฟังแล้วเก็ทอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมาก นั่นคือ อัตตาทำให้เราทุกข์อย่างไร ซึ่งเป็นประเด็นที่หลายคนอาจสงสัยทำไมเราถึงต้องทุกข์กันนักหนา
ใช่เลยค่ะ หลายคนอาจเคยสงสัยว่าทำไมชีวิตถึงมีความทุกข์เกิดขึ้นตลอดเวลา แม้เราจะพยายามหาความสุขแล้วก็ตาม แต่ก่อนที่เราจะไปไกลกว่านี้ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า อัตตาคืออะไร
อัตตาในที่นี้หมายถึงความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน หรือที่เรียกง่าย ๆ ว่า ตัวกูนั่นเอง เป็นความรู้สึกที่ว่า กูเป็นกู กูต่างจากคนอื่น สิ่งนี้เป็นของกู กูต้องการสิ่งนั้น
ถูกต้องค่ะ และความยึดมั่นในตัวตนนี้เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์ เพราะเมื่อเรายึดมั่นว่ามีตัวกูอยู่ เราก็จะเริ่มแบ่งแยกสิ่งต่างๆ ออกเป็นของกูกับไม่ใช่ของกู
ใช่ครับ และพอเราแบ่งแยกแล้ว ความทุกข์ก็เริ่มเกิดขึ้น เพราะเราจะต้องการได้มาซึ่งสิ่งที่เราคิดว่าดีสำหรับตัวกู และพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่เราคิดว่าไม่ดีสำหรับตัวกู
และนี่แหละค่ะที่เป็นที่มาของความโลภโกรธหลง โลภก็คือความต้องการ โกรธก็คือความไม่ต้องการ หลงก็คือความไม่รู้ความจริง ทั้งหมดนี้เกิดจากการที่เรายึดตัวกูเป็นศูนย์กลาง
ลองนึกภาพดูนะครับ เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ เราก็ทุกข์ เมื่อไหร่ที่สิ่งที่เราไม่ต้องการ เราก็ทุกข์ เมื่อไหร่ที่สิ่งที่เรารักต้องพลัดพราก เราก็ทุกข์
และที่น่าสนใจคือ แม้เราจะได้สิ่งที่เราต้องการแล้ว เราก็ยังทุกข์อยู่ดี เพราะเรากลัวว่าจะเสียมันไป หรือเราอยากได้มากกว่านี้ ความทุกข์จึงไม่มีที่สิ้นสุด
ถูกต้องครับ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ไว้ว่า ตราบใดที่ยังมีอัตตา ตราบนั้นก็จะมีความทุกข์ เพราะอัตตาคือรากเหง้าของการยึดติด และการยึดติดคือเหตุแห่งความทุกข์
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะ ว่าเราถูกอัตตาครอบงำอยู่ มีสัญญาณอะไรบ้างที่บอกได้
สัญญาณที่เห็นได้ชัดเลยครับ คือเมื่อเราโกรธ เมื่อเราอิจฉา เมื่อเราอยากได้สิ่งต่างๆ มากมาย เมื่อเรารู้สึกว่าตัวเองดีกว่า คือแย่กว่าคนอื่น เมื่อเรากลัวความตาย กลัวการสูญเสีย
หรือแม้แต่เมื่อเราภูมิใจในผลงานของเราเกินไป เมื่อเรารู้สึกว่าเราถูกดูถูก เมื่อเราต้องการให้คนอื่นยอมรับเรา ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นอิทธิพลของอัตตาทั้งนั้น
และที่น่าสังเกตคือ อัตตานี้ไม่ได้มีตัวตนจริง ๆ มันเป็นแค่ความคิดที่เราสร้างขึ้นมา เป็นการรวมตัวของความรู้สึก ความคิด ความทรงจำและประสบการณ์ต่างๆ ที่เราเอามาประกอบเป็นตัวกู
ใช่ค่ะ เหมือนกับเราเอาชิ้นส่วนต่างๆ มาประกอบรถยนต์ แล้วเรียกสิ่งนั้นว่ารถ แต่จริงๆ แล้ว รถเป็นแค่ชื่อที่เราตั้งขึ้นมา ไม่มีสิ่งที่เรียกว่ารถอยู่จริงๆ มีแต่ชิ้นส่วนต่างๆ ที่มาประกอบกัน
เปรียบเทียบที่ดีมากครับ และเมื่อเราเข้าใจความจริงนี้ เราก็จะเริ่มเห็นว่าการยึดติดในตัวกูนั้นไร้สาระ เพราะตัวกูนั้นไม่มีอยู่จริง
แต่การที่จะเข้าใจเรื่องนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะเราชินกับการคิดว่ามีตัวกูมาตลอดชีวิต มันเป็นนิสัยที่ฝังลึกมาก
ถูกต้องครับ และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการปฏิบัติธรรมจึงจำเป็น เราต้องฝึกสติ ฝึกสมาธิ ฝึกปัญญาเพื่อที่จะเห็นความจริงของสิ่งต่างๆ ตามที่เป็นจริง
การฝึกสติเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ เพราะเมื่อเรามีสติ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า เมื่อไรที่ตัวกูเริ่มปรากฏขึ้น เมื่อไรที่เราเริ่มยึดติด เมื่อไรที่ความทุกข์เริ่มเกิดขึ้น
และเมื่อเราสังเกตเห็นแล้วเราจะเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ไม่ไปยึดติดกับความรู้สึก ความคิด หรือสถานการณ์ต่างๆ เราจะเรียนรู้ที่จะดูมันผ่านไป เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า
และเมื่อเราปล่อยวางได้ ความทุกข์ก็จะลดน้อยลงค่ะ เพราะเราไม่ได้ยึดติดกับสิ่งต่างๆ แล้ว เราไม่ได้ต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการ
ใช่ครับ และนี่คือความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่ความสุขที่เกิดจากการได้สิ่งที่ต้องการ แต่เป็นความสุขที่เกิดจากการไม่ต้องการอะไรเลย เป็นความสุขที่เกิดจากความเป็นอิสระ
แต่หลายคนอาจคิดว่า ถ้าเราไม่มีตัวกูแล้ว เราจะเป็นยังไง เราจะมีแรงจูงใจในการทำอะไรไหม
นี่เป็นความเข้าใจผิดครับ การไม่มีอัตตาไม่ได้หมายความว่า เราจะกลายเป็นคนไร้ความรู้สึกหรือไม่ทำอะไรเลย แต่หมายความว่าเราจะทำทุกอย่างด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยความยึดติด
ใช่ค่ะ เราจะยังคงมีความเมตตา กรุณา มีความรัก แต่เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีการยึดติด เป็นความรักที่บริสุทธิ์
และเราจะยังคงทำงาน ยังคงมีเป้าหมาย แต่เราจะไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ เราจะทำเพราะมันเป็นสิ่งที่ควรทำ ไม่ใช่เพราะเราต้องการสิ่งตอบแทน
และสิ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อเราไม่ยึดติดแล้ว เราจะทำทุกอย่างได้ดีขึ้น เพราะจิตใจเราโปร่งใส ไม่มีความวิตกกังวล ไม่มีความกลัว
ถูกต้องครับ เหมือนกับน้ำที่ใสสะอาด เราจะเห็นก้อนหินใต้น้ำได้ชัดเจน แต่ถ้าน้ำขุ่นเราจะไม่เห็นอะไรเลย การยึดติดทำให้จิตใจเราขุ่นข้น
แล้วเราจะเริ่มฝึกกันได้ยังไงคะ มีวิธีการปฏิบัติอะไรบ้างที่จะช่วยให้เราลดความยึดติดในอัตตา
เริ่มจากการสังเกตตัวเองครับ สังเกตว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกโกรธ อิจฉา ต้องการสิ่งต่างๆ แล้วถามตัวเองว่า ใครคือคนที่กำลังโกรธ ใครคือคนที่ต้องการ
และลองฝึกการปล่อยวางเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันค่ะ เช่น เมื่อรถติด แทนที่จะหงุดหงิด ลองปล่อยวางความต้องการที่อยากให้รถไหลลื่น ยอมรับสถานการณ์ที่เป็นอยู่
หรือฝึกการให้ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน ให้เวลา ให้ความเอาใจใส่ โดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน เพื่อลดความยึดติดในความเป็นเจ้าของ
และสิ่งสำคัญที่สุดคือ การฝึกสมาธิ เพราะเมื่อจิตใจสงบ เราจะเห็นความจริงได้ชัดเจนขึ้น เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีอะไรเป็นเอกะหรือเป็นตัวตนที่แท้จริง
ใช่ครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการศึกษาธรรม การฟังเทศน์ การอ่านหนังสือธรรม เพื่อที่เราจะมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับความจริงของชีวิต
ก่อนที่เราจะจบการสนทนาในวันนี้ เราอยากให้ทุกคนได้คิดดูว่า ในชีวิตประจำวันของเรา เราสังเกตเห็นอิทธิพลของอัตตาบ้างไหม
และลองทดลองปล่อยวางในสิ่งเล็กๆ ดู อาจจะเป็นการไม่โกรธเมื่อรถติด ไม่อิจฉาเมื่อเห็นคนอื่นมีสิ่งที่เราต้องการ หรือการไม่ภูมิใจมากเกินไป เมื่อเราทำสิ่งใดสำเร็จ
อย่าลืมว่าการลดความทุกข์ในชีวิตไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในวันเดียว แต่เป็นการฝึกฝนที่ต้องใช้เวลา อดทน และความมุ่งมั่น
แต่ทุกก้าวเล็กๆ ที่เราเดินไป ล้วนมีค่า ทุกครั้งที่เราปล่อยวางได้ ล้วนทำให้เราเข้าใกล้ความสุขที่แท้จริงมากขึ้น
ก่อนที่เราจะลาไปในวันนี้ เราอยากให้ทุกคนได้นึกคิด และตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าเราปล่อยความยึดติดในตัวตนได้ จะมีอะไรเหลืออยู่บ้าง
และอย่าลืมกดติดตามช่องฟังแล้วเก็ทของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดบทสนทนาดีๆ แบบนี้ในอนาคต
สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข และขอให้ได้ค้นพบความสงบสุขที่อยู่เหนือความยึดติดทั้งปวงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ